ดูได้นะคะกลิ่นเขาไม่แรงไม่แบบ
ใช่ แต่ ตอนแรกมันจะวุบนิดหนึ่งถกเถียงกันเรื่องกลิ่นเล็กน้อยแต่ว่าเขาบอกว่ากลิ่นนี้ไม่สามารถที่จะปรับอะไรได้เพราะว่ากลิ่นของสูตรเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
พี่ตั๊กขาเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราได้ดูในคลิปนะพี่ตั๊กใช้เซรั่มนี้ตอนกลางคืน
ใช่
ทีนี้มาใช้กลางวันอย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็ได้เหมือนกันแต่ตัวเองนะคะเคล็ดลับของตัวเองเนี่ยใช้ตอนกลางคืนจะไม่ค่อยใช้ตอนกลางวันเพราะว่ากว่าจะถึงหน้าเราบางที 3-4 ชนิดเราอาจจะรู้สึกรำคาญแต่จริงๆใช้ได้เซรั่มนะคะ เนี่ยพอเริ่มซึมจริงๆแล้วมันมีเคล็ดลับในเรื่องการแต่งหน้านะไม่ทราบท็อปคิดเหมือนพี่หรือเปล่า
ค่ะ
บางคนเนี่ยไม่มีเวลาแต่งแล้วรีบบางทีมันไม่เนียนอ่ะ
มันเมือกมัน
ขอเวลาให้เขาหน่อยขอเวลาเขานิดนึงเนี่ยแต่งในเวลาเดินเราอาจจะแต่งถ้าไปเปียแชร์ไม่ทันนะก็แบบว่าเดินเดินไปบ่นสามีซะหน่อยเธอทำไมไม่ได้อ่ะกลับมาซึมพอดี
ให้มันซึม
<laughs> ไปบ่นกันซะหน่อยเนี่ยแล้วเดี๋ยวซึมปุ๊บอ่ะ
ไม่ใช่ครีม ไปเมาส์ปุ๊บไม่ใช่ครีมซึมสามีซึม
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะซึมพอดีเลยหรือบางทีพี่รีบมากพี่จะใช้ทิชชู่ซับแต่ไม่ให้ซับเอาครีมออกไปซับให้มันเข้าไปนิดนึงอะนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็ลง whitening
ให้มันลง ตัวนี้ whitening
ฮะ whitening ตัวนี้เนี่ยนะคะเราใช้ชื่อว่า Pinkish White 3 in 1 นะคะ 3 in 1 ก็จะมีวิตามิน B3 B12 มี Moisturizer แล้วก็พวกนี้ก็จะ anti aging ด้วยถามว่าทำไมสูตรนี้เนี่ยจริงๆเราควรจะเป็นเวชสำอางด้วยซ้ำเพราะว่าหมอเป็นคนทำขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วในเวลาอันนี้ไม่ใช่ whitening เพื่อให้หน้าใสเดี๋ยวนั้นนะแต่เป็นการ ดูแลและรักษา นะคะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเหมือนกันเพราะว่ามีคนใช้แล้วหน้าเวลาพี่ตั๊กเห็นแล้ว before after เนี่ยแบบเห็นแล้วชื่นใจทุกทีเลย
คือส่วนใหญ่ whitening นี่มันจะเป็นแบบว่าเหมือนไปช่วยเปลี่ยนให้เม็ดสีผิวเราอะไรต่างๆนานามันทำงานคนละแบบ
อ่ะ ใช่ ลักษณะนั้นไม่มันลักษณะนั้นแต่ว่ามันเป็นการดูแลรักษาไม่ใช่ทาปุ๊บเฮ้ยทำไมหน้าขาวขึ้นมาเป็นบีบีไม่ใช่
อ๋อ
นะอันนี้เป็นการรักษาและดูแลนะคะแต่เนื่องจากมีวิตามิน
ค่ะ
B3 B12 เนี่ยบางคนอาจจะมีการรู้สึกนิดนึงซึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยน้องๆน่าจะทราบเขาจะทำ AHA กัน
อ่า
นะคล้ายๆอย่างนั้นเพราะงั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากจะไปหลอกใครเราก็บอกว่าเวลาถ้านั่นปุ๊บเนี่ยอาจจะซื้อปุ๊บอาจจะลองที่คอสักนิดหนึ่งแต่ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยมีปฏิกิริยาสักเท่าไหร่
ค่ะ เดี๋ยวต้องถามอาจารย์กฤษเวลาที่เกลี่ยลงไปแล้วเนี่ยซึมง่ายหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ซึมดีฮะก็ซึมค่อนข้างเร็วแล้วก็ผิวค่อนข้างนุ่มขึ้น
ผิวมันจะนุ่มขึ้น
นะ ผิวจะนุ่มฮะผิวจะนิ่มเลย
ค่ะ
ในการแต่งหน้านี่เขาบอกว่าการรองเขาเรียกอะไรนะ under ต่างๆเนี่ยเตรียมผิวเนี่ยเป็นขั้นตอนสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ฮะบางคนอาจจะเป็นช่างแต่งหน้าแต่ว่าถ้าการเตรียมผิวไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้การแต่งหน้าออกมาไม่สวยเรื่องของผิวนะฮะในเรื่องของ
อ่า
texture ของผิวเวลา ก่อนที่จะทาแป้งหรือรองพื้นเนี่ยถ้าไม่เตรียมผิวมาดีๆเนี่ยฮะผิวมันจะดูเมคอัพไม่กลมกลืนฮะมันจะลอยแล้วก็หลอกตา
ค่ะ ค่ะตรงนี้ซึมละ
ค่ะก็คือ ไม่กินรองพื้นนะคะอันนี้กำลังลงอะไรคะ
ตอนนี้เราจะลงกันแดด
กันแดด
Beauty Sunscreen อันนี้บีบได้เลย เพราะว่าพี่เนี่ยใช้เยอะ ใช้เยอะ อันนี้เยอะไปป่ะ <laughs> ลองดูนะ เดิมเนี่ยเขาขายไม่แพง แล้วพี่ตั๊กก็อย่างที่บอกมีทั้งแพงทั้งถูก พี่ตั๊กก็ซื้อทีสองน้ำหล่อแล้วทาหมดเลย ทาทั้งตัวเลย เวลาออกทีวีก็ทาแขนทาขาไปด้วยไง จริงๆเขาก็มันก็เราก็พอซื้อได้เราก็ซื้อดิใช่ไหมอันนี้ละเลงเลยนะถ้าถามพี่นะ
โอ้
พี่จะถูอย่างนี้เลยนะ แล้วมันจะเข้าไปกับผิวเลย
อาจารย์เคคะนี่เป็น
นะทาคอได้ด้วยนะ
เนื้อเป็นซิลิโคนเหรอ
เนื้อคือซิลิโคน base
อ๋อ
นะคะ มันจะเคลือบไปกับผิวและข้อดีของ Yura Beauty Sunscreen 3 in 1 อันนี้คือไม่มัน และเราก็จะมีพวก เอ๊ะอย่างนี้มาซื้อเยอะ
อ๋อ
มีเอ๊ะมาซื้อเยอะ แล้วก็
รู้จักแอร์ไหมคะ
ที่ภูมิใจคือมีทหารมาซื้อ จริงๆบอกว่าพอดีพี่ตั้มทำกล่องสีชมพูไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้ภรรยามาซื้อแต่ผมมาใช้ด้วย เพราะว่าทำไมนะเขาก็บอกเขาไปตากแดดแต่ว่าผู้ชายใช้แล้วมันเนียนสีมันเป็นเนื้อเข้ากับผิวเลย
พรุ่งนี้หนูเอาไปขายม็อบเลยใช่ไหม
เข้ากับผิว
ถ้าจะตากแดดตาก
ลงได้เยอะๆเลยนะลงได้เยอะๆเลยนะคะแล้วลงคอลงอะไรได้เลยเนี่ยแล้วมันก็จะเนียนเข้ากับผิว คือเวลานั้นถูเลยถูเลย
ไม่ตอนแรกนะพี่ตั๊กเห็นลงไปกันแดดมีเหมือนสีเป็นรองพื้นแต่พอเกลี่ยแล้วไม่มี
สี ไม่มีค่ะทุกคนจะใช้สีเดียวกันได้หมดนะคะ
อ๋อไม่ต้องมามีเป็นแบบ
ก็จะเนียนเข้ากับผิวไปเลยนะคะ
ค่ะ ซิลิโคนนี่ช่วยยังไงบ้างคะ
ในช่วงของการยึดติดผิวดีนะฮะแล้วก็ไม่มันระหว่างวันนะฮะตัว base ของตัวซิลิโคนเองนะฮะ
เฉพาะซิลิโคนหน้าใช่ไหมคะ
มันก็จะเคลือบผิวไปทีนี้ เรื่องของกันแดดเนี่ยนะบางคนก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยของพี่ตั๊กเนี่ยทุกคนใช้แล้วจะต้องดีเสมอไปก็ไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นนะคะแต่อยากจะบอกว่าข้อดีของเขาคืออะไรนะคะ
พี่
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
พี่คะ40แล้วก็
PA บวกบวกบวก
PA บวกบวกบวกหมายความว่าอะไรอะคะพี่
คือมันสามารถกันได้บางคนก็เป็น UVA UVB
ค่ะ
อันนี้ PA บวกบวกบวกซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ย40เนี่ยมันพอในแต่ละวันเนี่ยืนะคะแต่ถ้าเล่นพี่เล่นกอล์ฟเนี่ยเพราะพี่ตอนในกรอบพี่จะเขียนไว้เรื่องกอล์ฟ
อ ม
เล่นกอล์ฟต้องใช้อย่างน้อยต้องมี2รอบ
อ๋อ
นะคะเพราะว่าเนื่องจากเขาไม่ได้จำเป็นต้องทาแป้งเยอะเพราะงั้นเราก็เคลือบไปเลยไปตีเอาสัก8หลุม9หลุมเดี๋ยวเราก็มา ทาอีกสักทีหนึ่ง
อืม
ได้เลยเพราะว่าไม่งั้นมันจะน้อยไปนิดนึง
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดเราจะขายเนี่ยเราไปทำถึง80หรือ100เนี่ยมันก็ไม่ใช่ตลาดเรากอล์ฟก็ยังไม่ใช่ตลาดเราใช่ไหมฮะทีนี้เราต้องการทำให้คนทั่วๆไปนะคะได้ใช้เสร็จแล้วก็ตอนนี้เริ่มเนียนแล้วเห็นไหมฮะมันจะใส
ไม่ออกแบบ อืม ค่ะ
นะคะแล้วต่อไปก็ลงแป้งฝุ่น
ค่ะ
นะคะบางคนก็อาจจะชอบ หนานิดนึงก็อาจจะลง two way นะคะลองพื้นก็ได้แต่ไม่จำเป็น
ลอง บางๆ
บางๆไม่จำเป็นอันนี้เขาก็เอาแป้งลงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะคุณก็สามารถที่จะ ออกไปไหนได้ในแต่ละวันนะคะข้อดีก็คือมันก็จะเนียนแล้วก็ยึดทน
ต้องไปซื้อ ในเว็บไซต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วสองตัวนี้ก็มีในเว็บไซต์ไหมคะหรือว่าถ้าเกิดว่าอะอย่างเงี้ย
จริงๆมีนะคะแต่เราก็วางขายทั่วไปนะคะในวัตสันในท็อปส์ในเพราะว่าตลาดนี้นะคะใน
อ๋ออันนี้มีวะ อ๋อ
Max Value ใน 7-Eleven ก็จะมีตัวเล็กๆไซส์เล็กๆไว้สำหรับให้พกพาเช่นเดียวกัน
ทั้งสองตัวนี้เลยนะคะ
เซเว่นจะมีตัวเดียวคือ whitening เพราะตลาด 7-Eleven เนี่ยถ้าน้องๆทราบจะรู้ว่าเขาไม่ค่อยขายกันแดดกัน นะส่วนมากก็จะเป็น whitening กันนะทุกคนก็ whitening กันหมดนะคะ
อืมอ๋อก็คือไปเออนึกว่าหนูก็กังวลว่าเอ๊ะต้องเข้าไปดูในเว็บก็ซื้อเอาได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะคะพี่ไม่เอานี่ไปขายวัตสันด้วยล่ะคะหนูจะได้ไม่ต้องไปเข้าเว็บ
คือวัตสันเนี่ย <laughs> วัตสันเนี่ยตลาดของวัตสันเนี่ยถ้าเราขายของแพงมากจากเท่าที่ดูนะคะแพงมากก็อาจจะไม่ใช่ตลาดวัตสัน
อืม
นะแต่เนื่องจากเราไม่มีเคาน์เตอร์แบรนด์ถ้าเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย 2,000 บาทบางทีก็ช่วงโปรโมชั่นอาจจะลดลงมานิดนึงเนี่ยเราก็สามารถจะขายได้ในเว็บไซต์แต่วัตสันพอ 2,000 เนี่ยคิดแหละ
อ๋อ
คนเดินวัตสันจะคิดแหละ
เพราะว่า
นะคะ
ฟังแล้วไม่แต่บอกเคาน์เตอร์แบรนด์นี่เป็นหมื่นนะ
เพราะงั้น 10,000 กว่าบาทสูตรเดียวกันเลยสูตรเดียวกันแต่ว่าเขาก็อาจจะผสมเห็ดอะไรของเขาว่ากันไปแต่เราก็มีวิตามิน
ในขณะที่สูตรเดียวกัน อ๋อ
B3 กับวิตามิน E นะคะผสมลงไปนะคะแต่ละแพ็คก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็
น้องแป้งก็หน้ากระจ่าง
นะคะ ใสๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ปัดแก้มนิดนึงแล้วก็ทาลิปนิดนึงก็สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้จริงด้วยก็ไม่เป็นคราบไม่อะไรเลยนะอาจารย์เค
ค่ะ ละเลงได้เลยค่ะนะคะ ปกติท็อปเนี่ยแต่งหน้า
หนูไม่
เป็นไงในชีวิตประจำวัน
หนูไม่ได้แต่งเองเลยค่ะพี่
เบาๆเอาจริงหรือเปล่า
ก็คือตอนเช้ามาเนี่ยก็จะแบบอย่าเรียกแต่งเลยค่ะเขากระทืบหน้าให้15 นาที ทำรายการอย่างเงี้ยถ้าเรารีบขับรถไปเร็วก็จะได้สักครึ่งชั่วโมงคืองบเขาไม่เยอะเขาจ้างช่างคนเดียวเวลาพิธีกรผู้หญิง3
อ๋อ
คนนะคะพี่มันเหมือนเครื่องเย็บจักรอะค่ะเขาก็กึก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 เหยียบ
อย่างเร็วใช่ไหม
อย่างเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หนูก็จะไม่ค่อยจะมีเคล็ดลับอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบระหว่างนั้นเราก็งมๆกันว่าเอ๊ะรองพื้นก็พยายามหาหนูก็ใช้ของแถมเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ แล้วยังไงท็อปก็ต้องเอาเครื่องสำอางไปเองหรือเปล่าคะ
ของเขามีให้ค่ะแต่ under เรา
ของเขา
under ไปเอง
under ไปเองใช่ไหม
หนูก็ใช้หลักของคุณพี่ถูกผสมแพงแต่ก่อนหนูเคยเชิดชูของแพง
อ่า
แล้วก็คือไปใช้กับเขาแล้วก็คือเราเชื่อว่าพอใช้อะไรไปนานๆนะมันผิวมันจำหรือไงไม่รู้ มันก็ไม่เห็นจะเปล่งปลั่งเหมือนตอนที่เริ่มใช้
เออ
หนูก็เลยสลับมาใช้ถูกอุ้ยตาย
ทราบว่าน้องๆคิดเหมือนกันหรือเปล่าพี่ว่าไอ้การทำครีมหรือเครื่องสำอางแต่ละตัวเนี่ยนะ ถูกแพงเนี่ยบางทีมันมีส่วนผสมพอเรามาทำแล้วเข้าไปดูโรงงานเองแล้วเรารู้ว่าจริงมันก็จะมาจากไอ้เบสคล้ายๆกัน
อื ม
เพียงแต่ว่าอาจจะมีเป็นแบรนด์อะเป็นแบรนด์ว่าโอ้ยมันจะต้องแพงต้องอะไรอย่างเงี้ยหรือผสมตัวนี้เข้าไปนิดนึงเอาเลยเอาเลยพี่ตั๊กผสมตัวนี้เข้าไปนิดนึงสามารถที่จะมี
ค่ะ
story มาเขียนได้แล้วก็เรียกราคาให้ได้ถูกได้แพงขึ้น
หรือไม่พี่ตั๊ก
จริงๆแล้ว
ก็ต้องไปเอา packaging เนี่ยนำเข้ามาจากอิตาลีฝรั่งเศสก็จะไม่ทรงนี้แต่แพงแพ็กเกจที่เราจะต้องมาแบกรับกันแต่มันก็อ่ะอันนี้อาจจะเป็น
อะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ ค่ะ ใช่
packaging ที่คล้ายๆกันแต่ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นสาระสำคัญ
สาระสำคัญใช่
เหมือนแกะห่อของขวัญนะคะแกะไอ้พวกห่อสวยๆออกไปมันก็ดูที่ของขวัญข้างในอะ
แม้ขนาดคนเรายังดูหน้าข้างนอกกันก่อนเลย
คุณค่ามันอยู่ข้างใน ก็นั่นน่ะสิพี่แต่อย่างนี้เรารู้แล้วไงคนมันต้องใช้วิธีศึกษาอย่างนี้รู้เลยว่าดี
ใช่ป่ะเนาะ
<laughs> ก็รู้แล้วอ่ะโอเค
พูด ระหว่างนี้เราให้เขาปัดไปแล้วเราคุยกันมาก่อน <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วสองคนนะเราทำงานในสายอาชีพเดียวกันอย่างคุณท็อปกับพี่เนี่ยแต่การทำงานการดูแลตัวเองไม่ค่อยเหมือนกัน
อ่า ค่ะ ต่างกันมาก
ไม่ที่บอกต่างคืออย่างเมื่อกี้ท็อปบอกว่าไปแล้วให้เขาลุมแต่งหน้ากันแต่พี่ส่วนมากพี่จะแต่ง
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์บ่อยๆว่าพี่จะไม่ค่อยออกไปโดยไม่แต่งอะไร
อืม หน้าเปลือยไม่มีเมื่อกี้มีพวกเราได้เห็น
ไม่ มีนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราอยากให้เขาคือไม่ได้หมายความว่าท็อปนะแต่ละคนมัน
ใช
ไม่เหมือนกั่นนะคือเหมือนเราจะไปย่อเวลาให้เขาด้วย
อืม
นะพอไปถึงเขาก็อาจจะลง ปากนิดนึงเติมเงาให้เรานิดหน่อยเราสามารถทำงานได้แต่เราก็ตื่นเร็วหน่อยเพื่อที่จะแต่งไปจากบ้านเลยทันที
พี่ตั๊กเชื่อไหมว่าผิวหนูเนี่ยถ้าเกิดไม่รองพื้นอย่างพี่เนี่ยมันไม่ได้มันมีขั้นตอนนี้เนี่ยเอ๊ะของเราคงจะต้องใส่รองพื้น
เราต้องลองถ้าลองพื้นนะพี่แนะนำหลังกันแดดใส่ได้เลยหลังกันแดดเนี่ยท็อปสามารถจะลงได้เลยแต่ว่าพี่แนะนำให้เป็นรองพื้นที่เป็น
ค่ะ อืม
liquid
อ่า
เป็น liquid ได้
ค่ะ
นะซึ่งพี่ก็เคยทำวันไหนที่รู้สึกว่าวันนั้นในรายการนี่โอ้โหแดดมันแรงมากเราก็ใช้รองพื้นที่เป็น liquid ผสมนะคะ
เนี่ยหนูจะต้องใช้เคล็ดลับในการ
ได้ไหม
สำลีชุบน้ำเย็นพี่อะเพราะว่า
ดีมากทำไว้เลย
รูขุมขนหนูโอ้โหบานเบิกฟ้าเลย
<laughs> เอาซะน่ากลัว
ใช้ถมเอาอะค่ะ อืมจริงๆบางวันถ้าไม่ลองนะคุณน้องเอ้ยอยากจะขลงชวนลูกลงไปกระโดดเล่นเลย
มีใครพอทราบไหมว่าไอ้เรื่องรูขุมขนเนี่ยจริงๆมันเกิดจากอะไรทราบไหม
คอลลาเจนอิลาสตินอะไรพวกนี้ป่ะคะพี่
จริงๆนอนดึกก็ขึ้นนะ
ใช่
นอนดึกก็โผล่
ดื่มได้ไหมคะพี่ดื่มดื่ม
ดื่มก็โผล่
อืมไม่ได้ดื่มน้ำเปล่าอะสิ
ไม่ใช่ดื่มก็มีปัญหากับเรื่องของรูขุมขนนะคะแล้วถ้าเราอาบน้ำอุ่นแล้วไม่ใช้น้ำเย็นรูขุมขนก็เกิด
โอ้หนูว่าชอบน้ำอุ่นมากนะหนูขี้หนาว
นะคะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เหรอฮะ
อ่า
ถ้าท็อปจะใช้น้ำอุ่นท็อปต้องน้ำเย็นด้วย
โอ้ย
ตามไปปิดอีกทีหนึ่งนะแต่อย่างรุ่นๆอย่างเงี้ยแบบเด็กๆเงี้ยอย่างนี้เขาไม่มีรูขุมขนถ้ารุ่นเราเนี่ยมาคิดหนักหน่อย
อืม อยากรู้ว่าทำไมเขาตั้งชื่อตัวเองว่าหญิงแย้
มันเหมือนตรงไหนใช่ไหม
ถ้าหนูแย้แล้วพี่ละลูกเอ้ย จะไปลงรูไหน
นี่โอ้แต่ละคนดังๆทั้งนั้นเนอะ
นี่ใกล้แล้วนะคะ อย่างที่พี่ตั๊กบอกว่าเราไม่ได้มาดูเรื่องสีสัน
อ่ะจวนแล้วค่ะ ค่ะ
เราดูเรื่อง skin
เรื่อง skin ใช่
ว่ามีความเปลี่ยนแปลงความ whitening ลงไปกันแดดลงไปเป็นยังไงนะคะ
ค่ะค่ะ
รู้สึกได้เลยว่าเขาดูแบบ
ดีขึ้น
คือมันดูฉ่ำแล้วแบบ ดูมีสุขภาพอ่ะ
ค่ะ บางคนเนี่ยนะฮะอย่างกันแดดตัวนี้เนี่ยบางคนก็ไม่ทาแป้ง
อ๋อ
ทากันแดดอย่างเดียวเยอะหน่อยแล้วบางทีเดินเดินไปเข้า
แล้วก็
ดูกระจกในห้องน้ำอ้าวนั่น ถ่ายสักทีซ้ำเข้าไปเลย ก็ไม่เกิดความมันเลยนะคะ
ค่ะ สำคัญเลยเพราะกันแดดส่วนใหญ่พอเราทาแล้วบางทีมัน พอเราแต่งหน้าเสร็จแล้วมันดันออกมาพี่เอ้ยแล้วตอนนี้มันจะมันจมูกเนี่ยลอกไปก่อนเลย
ไม่ไหว ที่สุดใช่อันนี้ไม่เป็นนะคะ
โอเค
สวยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ลงลิปสติกนะคะก็สามารถที่จะ ใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์เคบอกว่าสิ่งสำคัญ ผิวต้องสำคัญที่สุดนะคะการดูแลผิวบางทีเนี่ย
อ่า
ถ้าเราดูแลผิวดีบางทีเราไม่มีเวลาแต่งตาเราก็ปัดขนตาแล้วก็ลิปสติกเข้มหน่อยก็สามารถไปไหนได้แต่ต้องอยู่ภายใต้ผิวที่ดี ผิวไม่ดีลิปสติกสีไหนก็เอาไม่อยู่
อืมใช่ใช่
นะ หน้าก็ต้องแบบใสไว้ก่อนนะคะ
ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่เราได้เห็นเคล็ดลับพี่ตั๊กเนี่ยนะคะการแต่งหน้าการเตรียมในเรื่องความชุ่มชื้นอะไรต่างๆทำความสะอาดแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้คุยกับพี่ตั๊กก็คือการดูแลตัวเองในเรื่องการออกกำลังพี่มีเคล็ดใช่ไหมคะ
อ๋อ คืออย่างนี้นะคะในช่วงแต่ละวัยของพี่20 30 40 50เนี่ย ต่างกันนะ
อย่าเพิ่งเล่า รอน้องเขาเสร็จเป็นเรื่องๆแล้วหนูค่อยให้พี่เมาเรื่องนี้เพราะหนูอยากจะจดเอาไว้
เหรอ จะบอกว่ามันชีวิตมันแตกต่างกันมาตลอดแล้วใครจะบอกว่าเอ้ย40ทำเหมือนตอน20ไม่ได้ ต้องต่างกันเลยมันต่างกันเพราะอะไรเพราะว่าชีวิตจะแบบ
อืม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
วนเวียนอยู่ในวัฏจักรของการ <laughs> จะอย่างเงี้ยคือเนื่องจากจะพูดเสมอว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับ ในกองถ่าย เราก็ต้องกตัญญูงานและอาชีพของเรานะคะพี่ใช้คำว่ากตัญญูสังขาร
อืม
นะคะอาชีพของเราต้องใช้สังขารของเราเพราะงั้นเราก็จะไป ทำให้เขา แย่
ถูลู่ถูกังก็ไม่
ถูลู่ถูกังไม่ได้มันถูลู่อยู่แล้วล่ะต่อไปมันก็อายุด้วยวัยมันต้องตัดมันต้องไปอยู่แล้วแต่ว่าทำยังไงให้เขานานที่สุดนะคะดูแลเขาได้นะคะ
อืม นะคะ
อ่ะ
อ้าวเรียบร้อยนะคะ
เสร็จเรียบร้อย อ่ะปากหน่อยนึงเอาให้ครบเครื่อง
เออเนาะ
ใช่ไหมง่ายๆนะ
ดูดีขึ้นไหมน้องเนาะ
แป้ง ใส่สีนิดนึง จริงๆถ้าสมมุติว่าตาเข้มเนี่ยปากก็ต้องอ่อนถูกไหมฮะอาจารย์เคแต่ถ้าตาอ่อนปากก็ต้องเข้ม
ตาอ่อน อืม
สดขึ้นมาหน่อยนะคะ
แต่นี่เครื่องตาเขาสวยนะน้องเนี่ย
ใสๆ
น้องแป้ง
โอโรสแบบนี้
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าก็เป็นสีที่พี่ก็ชอบทาสีประมาณอย่างนี้อยู่ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเนี่ยมันใสนะคะ
อืม เขาแต่เขาออกอมชมพู
อมชมพูหน่อยๆนะคะ
หนูก็โอรสไม่ได้เลย
มีนักแสดง รุ่นอาจารย์ท่านหนึ่งคุณพิสมัยเคยบอกไว้ว่า ถ้าเป็นดารานะ ถ้าเป็นนักแสดงนะท็อปเคยได้ยินใช่ไหม
ค่ะ
ออกไปนอกบ้านอย่าทาปากสีมืดๆสีม่วงน้ำตาลมันหน้ามันจะไม่มีใครเห็นนะจะทึมอยู่เงี้ย
ใช่ อืม
ใช่ไหมคะยังไงขอเป็นสีที่เหมาะคนไทยขอเป็นสีชมพูสีโอโรสสีอมส้มหน่อยๆจะแดงก็ยังไม่ใช่เท่ากับสีชมพูสีโอโรส
อ่า
สีมืดๆนะมะเหมี่ยวอย่าทาเลยนะ
ยกเว้นนักร้องแนวร็อก
เหมือนถูก อ่ะ
พวกร็อกทั้งสไตล์นั้นปล่อยเข้าไป
ใช่แต่นางเอกเขาจะไม่ทากันเดี๋ยวมือมันเหมือนโดนทุบมาจากไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมหน้าเขียวหน้าเหลืองอ่ะเสร็จเรียบร้อยไหมสีสวยเลยนะคะสำหรับปาก
โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะคุณเค
เรียบร้อย อันนี้ไม่ได้รองพื้น
ค่ะ
นะคะแต่อยู่ภายใต้แป้งซึ่งต้องลงนิดหน่อย
เออ ค่ะ
นะคะแล้วก็เห็นไหมหน้าก็ใสเลยไม่จำเป็นต้องรองพื้นเลยแล้วก็ไม่หมองด้วยนะคะ
อืม ถ้าใส่ถูกใจปรบมือให้หน่อยนะคะ
เมื่อกี้ปิดน้ำไปแล้ว
ให้อาจารย์เกรด
วัย20ของพี่ตั๊กเนี่ย เป็นวัยที่ จริงๆมีความสุขมากและชอบมากเลยเพราะอะไรทราบไหมคือทำอะไรมันก็ดูสวยงามไปหมดแล้วเริ่มออกกำลังเมื่อตอน20นิดๆ22 23นะ
ตอนนั้นเป็นดาราแล้วยังคะพี่
เป็นนางเอกแล้วพี่เริ่มเข้าสู่วงการตอนอายุ17
โอ้โหสวยจริงนะเนี่ย
น้องๆมีคนไหนยังไม่เกิดบ้าง ทั้งหมดยกขึ้น <laughs> ยังไม่เกิดแน่เล่าให้ฟังตอน17นิดนึงนะขำๆขำๆนะคะ
ค่ะ
พี่เข้าสู่วงการตอน17เนี่ยถ่ายโฆษณาไว้ผมแสกกลางยาวเลยนะ มารู้ความหลังนะมารู้ความหลังทีหลัง สบู่ดาริ่งซึ่งปัจจุบันเป็นสบู่ปาล์มโอลิฟปาล์มมี่เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะ เปิดหน้าต่างมาใส่ชุดไทย
พามี่ไม่ได้เป็นนักร้องเหรอพี่
มีปามี่มีปามี่มีสบู่ปามี่ด้วยเปิดหน้าต่างมาโผล่หน้าต่างแล้วก็มองลงไปตอนนั้น
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
production เนี่ยฝรั่งทำเพอร์ดีนทำฝรั่งมาแต่งหน้าแล้วเนื่องจากเราเด็กเราก็ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ
อื ม
เชื่อไหมว่าพี่มารู้ทีหลังวันนั้นเจอคนรุ่นนั้นให้ฟังบอกว่า
ค่ะ
วันนั้นที่โฆษณาชุดนั้นออกมาเนี่ยนักเรียนเตรียมทหารเนี่ย ฮือฮากันใหญ่
แจก
<laughs> แจกหมดเพราะอะไรเพราะด้วยวัยนะเพราะฉะนั้นตอนที่พี่16 17พี่จะไม่ได้สนใจอะไรมาก เข้าสู่วงการแล้วพอ20ปุ๊บเนี่ยก็เริ่มทากันแดดตอนพี่อายุ20เพิ่งมีกันแดดออกมา
อืม อืม
ก็ทากันแดด แต่เริ่มออกกำลังแล้วสมัยก่อนมีเวิร์คลับเกิดยัง
เอาเกิดแล้วค่ะ
เวิร์คลับ
เห็นแม่ไปพยายามเล่นโยคะ
เพราะว่าเริ่มมีน้ำหนักตัวมากขึ้น53กิโล53กิโลนี่อ้วนที่สุดในชีวิต
นั่นเป็นจุดที่หนูผอมที่สุดเหมือนกันค่ะ
ก็ จริงป่ะ
ค่ะ
พี่ก็เข้า World Club เลยตึ้ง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 เต้นแอโรบิก เนื่องจากมันเด็ก วันหนึ่งเต้น5รอบ5รอบต้องการลดความอ้วน5รอบแล้วก็นั่งแล้วกินอะไรรู้ไหมกินบ๊วยเม็ดหนึ่ง กินโอ้โหทรมานตัวเองทุเรศทุลังกินบ๊วยกินน้ำส้มแก้วหนึ่งแล้วก็กินน้ำเต้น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 อยู่มันลง
เอาน้ำตาล
<laughs> มันลงมาเหลือ40กว่านะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพอมันลงปุ๊บสวยเลยโอ้โหรูปร่างดีน้ำหนัก40กว่านั่นคือตอน20พอ30ก็ทำอยู่อย่างนั้นตอนนั้นแต่งงานแล้วพี่แต่งงานอายุ26นะก็ทำอย่างนั้นแล้วก็พอเริ่ม30ก็เริ่มเล่นกีฬา ประกอบกันแล้ว ทั้งเต้นแอโรบิกทั้งเล่นกีฬาพอ
โอ้โหตอนนั้นสวย
40มากก็ตอนอายุ40รูปร่างดีมากมีกล้ามหน่อยๆถ่ายหนังสือถ่ายชุดว่ายน้ำ กล้ามขึ้นพอลิฟต์บอกเดี๋ยวคุณตั๊กถ่ายนะบอกเดี๋ยวคุณนัดกี่โมง10โมงเช้าบอกขอก่อน ขอบ่าย2โมง
ไปเรียกกล้าม
10 โมง
ยกน้ำหนัก
เรียกกล้าม
ไปเรียกกล้าม ทั้งที่เรียกอยู่แล้วอาทิตย์ละ5วันวันละ2ชั่วโมง ไม่ทำอะไรออกกำลังบ้ามาก40ทำได้40ต้นๆนะ ทำได้ <laughs> แล้วแต่กินอาหารปกติออกกำลังกายแล้วแบบโอ้กินน้ำเยอะๆแบบโอ้หน้าตาสดชื่นนอนแบบตอนนั้นบอกเลยว่าดี ดีเลยกล้ามเพิ่มขึ้นสวยไป พุงเพิงไม่มี พอตอนนี้ แตะ50ทุกอย่างต้องลืมหมด นะคะถ้าใครที่ถึงวัย50แล้วพี่บอกเลยว่ามีดาราหลายคนนะท็อป วัยนี้แล้วบ้าออกกำลังไม่ work
ทำไมอะคะพี่
เพราะว่าออกกำลังได้แต่มันจะแห้ง และมันจะเกร็งและมันจะกร้าน พี่เนี่ยตอนนี้เริ่มปล่อยให้มันมีเอวนิดนึงมีพุงจิ๊บจับ แขนกุ๊บกิ๊บโผล่มาวุบวิบมา <laughs> นิดหน่อยๆมีนิดนิดมาปล่อยบ้าง
ยังไม่เจอเลย อืม
ถามว่าทำไมพอเราวัย50เนี่ยเรานั้นในชีวิตแต่ละวัยของพี่25ถึง50เนี่ยพี่จะปรับเปลี่ยนชีวิตให้เข้ากับในแต่ละช่วงวัย
ไปบ้ากำลัง อ๋อ
ตอนนี้เล่นกอล์ฟเข้ายิมน้อยหน่อยอ้าวไปวิ่งหน้าบ้านหน่อยนึงนะวิ่งจ็อกกิ้งขี่จักรยานนิดหน่อยแต่ไม่บ้าเหมือนสมัยก่อนแล้ว
อืม
แต่ happy ตามวัยนี่แหละ
โอ้ สุขภาพดีไอ้ที่อย่างนั้นมันเหมือนกับว่าผลไม้เวลาน้ำมันออกไปจาก แบบนานๆแล้วไงมันจะเหี่ยวมันยิ่งแกลนกลายเป็นผลไม้อบแห้งแทนที่จะสวยงามตามนั้น
ใช่ไหม โอ้ นะคะ
หนูเห็นภาพลอยขึ้นมาเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็เป็นเคล็ดลับซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้ทิปส์ดีๆพี่ตั๊กไม่มีกั๊กว่างั้น
ไม่มีไม่
ให้หมดเลยหลายคนอาจจะมีคำถามและอยากจะถามตอนนี้ถึงช่วงเวลาแล้วนะคะใครมีคำถามยกมือขึ้นพี่จะเอาไมค์ไปยื่นให้
ตอนนี้แหละ ค่ะ ยกมือขึ้นเลยเหรอ เรามีไมค์ตัวไหมคะ
มีไหมคะ
เอาไหมเอาไหมน้องถามหน่อย
แย้เอาเลยลูก
โอ้โหนี่เนี่ยเดี๋ยวชอบตรงนี้แหละบางทีเราไปทำงานที่อื่นเนี่ยนะ ถ้าเป็นชาวบ้านดูเฉยๆเขาจะไม่กล้าถามแต่นี่แหละนี่แหละต้องมันๆอย่างเงี้ยเหมือน
ค่ะ เธอไม่ธรรมดาเธอไม่ใช่ชาวบ้าน
เนี่ยพี่ชอบใช่ไหม เชิญเลยค่ะ
เป็นชาวเมืองค่ะ ก็อาจจะถามพี่ตั๊กว่าที่ว่าเล่นกอล์ฟเนี่ยค่ะทุกวันเนี้ยเล่นสัปดาห์ละกี่วันนะคะ
สมัยก่อนเนี่ยนะพี่เนี่ยเล่นมา10 ปีแล้วนะ
โอ้
แล้วพี่เล่นตอนเที่ยง
ใช่นั่นแหละค่ะคำถาม
ใช่ไหมเที่ยงและบ่ายโมงพี่ไม่เคยเล่นตอนเช้าถ้าเล่นตอนเช้าหมายความอันนี้สามีจะรู้เล่นตอนเช้าพวกพี่ไปเขาใหญ่เอาทุกคนไปดู
กันควับ
<laughs> เวลาไปเขาใหญ่หรือไปต่างจังหวัดหรือไปพัทยาไปบางละมุงเนี่ยเราตื่นเช้ามันสดชื่นเขาเรียกว่า6 โมงทีกระเด็น ทีคือที่ตั้งลูกกอล์ฟทีกระเด็นเพราะเขาพวกนั้นเขาจะไปยืนรอกันเลยนะมันจะรอตั้งแต่มืดเลยนะแล้วจะมีคิวใครออกก่อนพอ6
ค่ะ
โมงปั้งทีกระเด็นแล้วตั้งแต่นั้นอ่ะ ร้อนมาตลอด